สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์เรื่องใหม่ของ Marvel เลยนั่นเองนะครับผมที่เพิ่งประกาศกันออกมานะครับ ก็เรียกได้ว่านั่นก็คือซีรีส์ Wonderman นะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่ามันคือ Wonder Woman ในเวอร์ชันของ Marvel หรือเปล่านะคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ แล้วตัวละคร Wonderman เนี่ยทำไมถึงเป็นซีรีส์แล้วมันจะน่าสนใจมากๆ อันนี้แหละวันนี้เราจะมาเจาะกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยจะมีประวัติคร่าวๆของตัวละคร Wonderman ละกันนะว่าเขาเป็นใครนะครับผมมีพลังประมาณไหนกันนะครับแล้วก็ทำไมเขาถึงจะเป็นตัวละครที่เหมาะกับการเอามาทำซีรีส์มากๆเลย ก็เรียกได้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็จะพอเห็นภาพใหญ่ๆกันละกันนะว่ามันน่าจะออกมาประมาณไหนนะครับโดยตัวของ Wonderman เองเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นซีรีส์ที่ได้ผู้กำกับจากชางชีเนี่ยนะครับผมเข้ามากำกับนะครับแล้วก็มา produce ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จุดที่สำคัญเลยก็คือจะได้คนเขียนบท Brooklyn Nine-Nine เนี่ยเข้ามาเขียนบทด้วยนะครับผมโอ้เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็คงจะรอดูกันไม่ไหวแล้วนะครับต้องมีอะไรฮาๆเนี่ยเข้ามาให้เราดูกันเยอะมากๆอย่างแน่นอนถูกไหมแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมจุดที่น่าสนใจเลยเนี่ยนะครับก็คืออ่ะเรารู้แล้วว่าคนเขียนบทจาก Brooklyn Nine-Nine เนี่ยเข้ามาเขียนให้กับตัวของ Wonderman นะครับแล้วทีนี้เองไอ้ Brooklyn Nine-Nine เนี่ยมันมีความฮาแล้วถูกไหมมันฮาอยู่แล้วแหละเท่ากับว่า Wonderman เนี่ยมันน่าจะมีอะไรฮาๆเนี่ยถูกใส่เข้ามาเยอะ ตัวละครของ Wonderman เนี่ยนะครับผมมีชื่อจริงว่าไซมอนวิลเลียมครับซึ่งเขาคนนี้เองเนี่ยนะครับผมเป็นวายร้ายมาก่อนนะแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่แล้ว ซึ่งตรงนี้เองอ่ะเราอาจจะได้เห็นเขาเป็นวายร้ายมาก่อนแล้วก็เป็นฮีโร่ทีหลังก็ได้ แต่อ่ะตรงนี้ไม่ใช่จุดสำคัญอะไรนะครับผมก็เรียกได้ว่า Marvel ก็ดูจะมากับเทรนด์นี้กันมาสักพักนึงแล้วอ่ะเอาตัวละครที่เริ่มจากวายร้ายแล้วเปลี่ยนเป็นฮีโร่อะไรแบบนี้ อย่างตัวละครที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คงจะเป็นบารอนซีโม่เนาะแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผม Wonderman เป็นคนที่มีพลังค่อนข้างจะเวอร์นะครับก็เรียกได้ว่ามีพลังเหนือมนุษย์นะครับผมควบคุมพลังงานต่างๆได้นะครับเรียกว่ายิงพลังอะไรแบบนี้ออกไปได้เนาะแล้วก็เรียกได้ว่าวาร์ปได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง Wonderman เองนะครับผมพลังจะดูเทพอะแต่ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมหล่อด้วยนะครับมีความหล่อเป็นพลังอีกอย่างหนึ่งทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับเป็นดาราฮอลลีวูดในแบบในการ์ตูนด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นฮีโร่ที่เป็นดาราด้วย ตรงนี้แหละผมคิดว่าเขาน่าจะเอามาเล่นในซีรีส์นะครับผมเพราะว่าอย่างในเวอร์ชันของซีรีส์หลายๆอย่างที่เราเห็นมาเนี่ยฮอกอายอย่างเงี้ยเราเริ่มที่จะได้เห็นกับชีวิตของผู้คนในจักรวาล MCU แล้วทีนี้เองเนี่ยพอมาซีรีส์ต่อจากนั้นนะเราได้เห็นชีวิตของคนมากขึ้นผ่านอย่างมิสมาเวลอย่างเงี้ยเฮ้ยเป็นเด็กในแบบโรงเรียนมัธยมอ่ะชีวิตมันเป็นยังไงวะถูกไหมหรือว่าในชีฮักที่กำลังจะมาเนี่ยนะครับผมเป็นทนายอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงวะคราวนี้เนี่ยแหละเราจะได้เห็นดาราฮีโร่ที่อยู่ในหนังอีกทีนึงนะครับก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะออกมาแนวฮาแน่นอนนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะมีความดุเดือดด้วยเหมือนกันนะแต่ก็เรียกได้ว่าต้องรอดูว่า Wonder Man เนี่ยจะถูกเปลี่ยนพลังอะไรขนาดไหนไหมเพราะเรียกได้ว่า Miss Marvel เองเนี่ยจริงๆก็ถูกเปลี่ยนพลังไปเยอะอะเนาะถูกไหมก็เรียกได้ว่าต้องรอดูนะครับผมแต่สำหรับผมเองเนี่ย Wonder Man เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่มากๆเลย แล้วก็ตัวของ Wonder Man เองเนี่ยนะครับผมด้วยความที่เป็นดารา มันน่าจะมีอะไรที่แบบเอามาเล่นได้ในแบบซีรีส์ที่จะเจาะเข้าไปให้เราได้เห็นถึง ชีวิตของผู้คนที่อยู่ในจักรวาล MCU มากขึ้นนั่นเอง แต่ความน่าสนใจของตัวละครนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าอย่างพลังที่เราบอกไปเนี่ยก็จะเป็นพลังแบบคร่าวๆถูกไหมว่าแบบตัวละครนี้พลังค่อนข้างโม้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมพลังเขามีพลังย่อยๆอีกเต็มไปหมดเลยนะครับแบบว่าตัวของเขาเนี่ยบินได้นะเป็นอมตะด้วยนะครับผมไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องนอน ไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็อยู่ได้อยู่แล้ว จะสร้าง Energy Construct ออกมาเนี่ยสร้างสิ่งของจากพลังงานออกมาก็ทำได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองก็ทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีพลังแบบสารพัดประโยชน์มากๆนะครับผมพลังมันเยอะมากๆจริงนะก็เรียกได้ว่าไม่รู้ว่า Marvel เนี่ยจะหยิบตรงไหนมาเลยนะครับแต่บอกว่าเลยว่าเป็นตัวละครที่เท่มากอย่างแน่นอนนะครับผมเคยมีความรักนะครับกับตัวของแคโรเดนเวอร์อย่างตัวของกัปตันมาเวลด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เคยเป็นกิ๊กกับวานด้าด้วยนะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่แบบดูจะมาเล่นได้เยอะมากๆเลยก็เดี๋ยวไว้รอดูกันนะครับผมว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ